สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้พวกเราชาวกลุ่มเรือสำเภาทองผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านละแวกบ้านใกล้เรือนเคียงกันก็ วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญปล่อยปลานะครับปลาดุก ปลาดุกเยอะแยะเลยนะฮะปลาช่อนก็ <laughs> เยอะแยะเลยนะครับ อ่ามากมายเลยนะครับ แล้วก็มีเต่าตัวหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีหอยขมอ่าหอยขม หอยขมก็สิบกิโลนะพี่น้องเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอ <laughs> รอเดินมาถึงกันก่อนนะฮะ โอ้แดดร้อนมากเลยพี่น้องงานนี้ อ่างอ่างน้ำแห้งเยอะนะฮะเพราะว่าเขาทำนาปัง แต่ว่าที่แห้งเนี่ยอยู่ลึกนะฮะลึกลึกประมาณสิบ สิบห้าเมตรนะ แต่โซนนี้เป็นละแวกปล่อยมาก็เลยตื้นเขินมานะครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะพาอธิษฐาน นะ <laughs> อ่านั่งพนมมืออธิษฐานถึง นึกถึงบุญกุศลให้พ่อแม่ปู่ตายายยายตัวเองเจ้ากรรมนายเวร อ่าตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชา ลูกขอบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย พรหมทั้งหลาย เปรต อสุรกาย สัตว์นรกทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย ด้วยการทำบุญ ปล่อยปลาช่อน กี่ตัวนะทั้งหมด
โอ้ร้อยกว่าตัวมั้ง
อ่ะ ห้าร้อยกว่าตัว อ่า ปลาช่อน <laughs> ปลาช่อนปลาดุกแล้วก็เต่าด้วยตัวหนึ่งหอยขมนะฮะสิบกิโล อ่าขอพี่น้องอ่าปู่ตายายยายเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้จงมารับกุศลผลบุญเอาแผ่เมตตาพร้อมกันสิบห้าครั้งก่อน พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ
ลืมไป
พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ พุทธังนันตัง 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 สาธุ พุทธังนันตัง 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 สาธุ พุทธังนันตัง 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 สาธุ พุทธังนันตัง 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 สาธุ โอ้โห เต่าอยากจะออกเต็มที่เลยนะครับ อ้าว เอาเททีละทีละถังนะเอามาดูด้วยกัน เททีละถัง เอาถังแรก จากนี้ไปแล้วกัน อ่ะ นี่อ่ะ หันมานี่ได้เนาะบันเทิงอ่า อ่า ไปแล้วนะ อิสระ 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 อ่า ก่อลูกก่อหลานเยอะๆนะ อ่า นี่ถังที่สองเอาใคร นี่ปลาช่อนหันมา หันมา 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 หันมานะโอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่ๆ <laughs> ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ <laughs> อ้าว พี่น้องเทเลยทยอยเทเลย เอามาปล่อยเต่าหันมา หันมาถ่ายรูปด้วย จะได้ให้ลูกหลานดูปลาดุก ไม้เดียวก่อน ไม้เดียวก่อน โอ้ดูเยอะแยะเลยนะฮะ
ทำไมปลาไม่ไปล่ะ
อ่า
นู่นปลาตัวดู
ไปเดี๋ยวเข้าไป
แอบเอา
อาเทไปเลย
ปลาดุกไปไป้ไป
โอ โอ้อันนั้นหอยขม อ่าหอยขมนะครับ อ่าแบ่งกันอ่าแบ่งกันไปเอาเทไปเลย อ่า
เอาพ่อดูปล่อยเต่า
เออ อ่าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยโอ้โหเต่าน้อย เต่าน้อยเป็นเต่าทองแล้ว <laughs> เต่าทองชาแนล
ไป เลย
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เต่ากัน
ไป
โอ้ดีใจเลยไปปูดเลย
ไปแล้ว
เต่าดีใจสุดแล้วปลา
โอ้ <laughs> ดีใจเนี่ยไปปูดเลยพี่น้องนะ <laughs> โอ้โห ปลานี่กำลัง มันร้อนอากาศร้อนนะฮะ
รีบเลย
โอ้โห อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องที่ได้ดูได้ชมอนุโมทนาสาธุ เมื่อเราปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ สัตว์เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงเขาก็ปล่อยเราให้เป็นอิสระเช่นกันนะครับ ท่านไหนที่ทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ท่านไหนที่สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พี่น้องพวกเราทุกคนโชคดีร่ำรวย ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆทุกคนเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีทุกคนนะครับโอ้เหงื่อไหลไกลย้อยเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสุชาดาสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ลมนะ